ข่าวปรับภูมิทัศน์หน้าเฮือนศูนย์สูญ ในระหว่างวันเสาร์ที่ 12 ถึงวันศุกร์ที่ 18 กรกฎาคม 2568 มีความคืบหน้าการปรับภูมิทัศน์ดังนี้ค่ะ
ทำพื้นนะครับผม ทำพื้นบริเวณหน้าโรงครัวเฮือนสวยหมดนะครับ หน้าเรือนศูนย์นะครับ เพื่อเป็นประโยชน์ใช้สอยนะครับ เป็นพื้นที่ได้ ช่วงงานนี่คนจะเยอะแล้วก็ได้นั่งทานข้าวนะครับผมแล้วก็เป็นลานอเนกประสงค์นะครับ
ค่ะ
เป็นลานอเนกประสงค์สามารถเป็นเวทีย่อมๆได้นะครับผม <laughs> ครับ
แล้วอันนี้คืออะไรคะเนี่ย
อันนี้คือ ซีเมนต์ครับ ซีเมนต์ปูนซีเมนต์แต่ว่าเราทำให้มันเป็นเหมือนแผ่นไม้ครับ
เสมือน
ครับ <laughs> ปั้นเป็นแผ่นไม้ครับผม ก็กันทรายไหลแล้วก็ เราดูแลเรื่องของ ปูหญ้าหรืออะไรมันดูแลไม่ไหวครับผมทำอย่างนี้มัน ทำความสะอาด ง่ายครับ
สองสาม
ครับพื้นที่ตรงนี้ของเดิมมันเป็นต้นไทรที่คลุมแล้วก็วัชพืชคลุมหมดเลย มีต้น เขาเรียกต้นอะไรครับ ม่านบาหลีคลุมแล้วก็เป็นหญ้าเต็มไปหมดปกคลุม ก็เลยได้รื้อสางออกแล้วก็ ปั้น ท่อนไม้เพื่อที่จะ ค้ำกิ่งไทรที่มันหักลงมาครับ ก็ปั้นเป็นต้นไทร ของเขาเนี่ยแหละครับค้ำที่มันหักลงมา ก็เป็น มุมพักผ่อนนะครับทำมุมให้เด็กน้อย เวลาผู้ปกครองมาศาลาก็มีเด็กน้อยนะมีมุมที่จะ นวดเท้า <laughs> นะครับผมเป็นที่นวดเท้าไปด้วย ก็เลยทำเผื่อทั้งผู้ปกครองเด็กแล้วก็เด็กน้อยนะครับ มีทั้งชิงช้ามี เหมือนสนามเด็กเล่นย่อมๆตัวนี้ก็เป็นที่นั่งพักครับ
แล้วอันนั้นล่ะอันนั้นที่นั่งพักเหรอคะ
เราไปได้ไม้โบราณเก่าๆมาก็เลยอยากจะอนุรักษ์มันไว้ก็เลยทำที่นั่ง ครับผม ทำซิงค์แถมให้หน่อยตรงนี้เป็นที่ล้าง มือนะครับผม ไปได้ตอไม้เก่าๆมา เขาไม่ผุเป็นไม้ตะเคียนอยู่ได้นานอยู่เป็น20 กว่าปีแล้วก็ยังไม่ผุเลย แล้วก็เลยมาปั้นมิกผสมใส่เข้าไป ครับ ปั้นซีเมนต์ใส่เข้าไปเป็น ตอไม้เพื่อที่จะทำตรงนี้เพราะว่า อยากให้ต้นไม้ต้นไทรนี้ได้น้ำ เวลาคนล้าง มือเขาจะได้ลดน้ำต้นไทรจะได้งามครับ ครับผม เรียนทำครับ
พี่ชายพี่สวดมนต์แล้วแกนะไม้อยู่ตรงนั้นอ่ะที่ อ๋อจริงด้วยตรงนี้นี่นะ
อยากจะบอกว่า ผมมีความสุขมากเลยครับ ที่อาหมวกอาเปียทำอันนี้ให้เล่นครับ ผมว่ามันสนุกมากเลยครับ
Wow!